ค่ะ พบกับอาจารย์นันใน Inspiration Podcast คุณรู้ไหมสมองเนรมิตได้ คุณเคยมีปัญหาบ้างไหมคะว่าอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราอยากได้มันมาไม่ถึงหรือเราไม่ได้ลงมือทำสักที นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณไม่รู้วิธีที่จะให้สมองเนรมิตสิ่งต่างๆให้คุณได้นะคะ วันนี้อาจารย์นันจะมาแนะนำว่าวิธีการที่จะให้สมองเนรมิตสิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังได้คือหนึ่งคุณต้องมีความคาดหวัง ถ้าคุณมีคาดหวังแล้วคุณก็จะได้จินตนาการ มีความรู้สึกนึกคิดต่างสิ่งต่างๆนะคะ แล้วเราก็คาดหวังเอาไว้ล่วงหน้าว่าเราจะได้สิ่งนั้นมานะคะ ถ้าเรามีความเชื่อมีความรู้สึกนึกคิดและคาดการณ์สิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น สมองก็จะรับรู้แล้วก็จะเสาะหาจะเรียนรู้เกี่ยวกับความคาดหวังนั้น แล้วก็จะไปสำรวจตรวจตรา แล้วก็แล้วก็ขณะเดียวกันสมองก็จะสั่งการให้เราหาวิธีการ หาวิธีการที่ให้สำเร็จดังที่คาดการเอาไว้ ดังนั้นเราจะต้องจินตนาการ ขั้นตอนที่สอง การจินตนาการก็ให้เรานึกถึงภาพก่อนนอน ก่อนนอน สิบห้า นาที เป็นการที่เราบอกจิตใต้สำนึก อยากได้อะไร ให้มองตาไปข้างบน บนขวา เหลือบตาบนขวา แล้วก็ปิดตาหลับตาจินตนาการคาดหวังสิ่งต่างๆที่เราจะได้รับ เช่น อาจจะได้รับการตอบสนองจากลูกค้าที่เขาจะโอนเงินมาให้เรา โดยที่จะซื้อตกลงซื้อสินค้าเราในราคาที่ต้องการและจำนวนเงินที่เราต้องการ อันนี้ก็จินตนาการ ขั้นตอนที่สาม พูดแล้วก็หลับไป ตื่นเช้ามา ก็คุณเสมือนหนึ่งว่าได้รับสิ่งนั้นแล้วเรียบร้อย ขอโทษนะ ขอโทษไป ขอโทษสิ่งต่างๆ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นพลังที่ลบที่ขัดขวางเรา แล้วก็ขอโทษได้โปรดให้อภัยฉัน พูดไปสักสิบนาทีนะคะ แล้วท่านก็วางใจนิ่งไปเลย ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะว่าถ้าสมองวิตกกังวลใจวิตกกังวล เราก็จะไม่ได้รับพลังนี้จากจักรวาล จักรวาลเขาก็จะส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมาให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคุณต้องลงมือทำ ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็ไม่มีวันที่จะได้รับนะคะ ดังนั้นถ้าเรา ไม่ได้คาดหวังต่างๆอยู่บนโลกใบนี้ เท่ากับเราไม่ได้อยู่บนเกมของโลก คนไหนที่ไม่ได้อยู่บนเกมของโลกหรือกติกาของโลก ก็จะเฉาจะเหงาแล้วก็จะจากโลกนี้ไปในที่สุด แดน เฮลี่ลี นักเศรษฐศาสตร์ จากมหาลัย ดุก สหรัฐ กล่าวว่า เมื่อคุณคาดหวังว่าบางสิ่งจะเกิดขึ้น สมองคุณก็จะทำให้มันเกิดขึ้นจนได้ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ